สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ เริ่มแล้วครับใช้แล้วครับเอ็ดดี้ มาแล้วเอ็ดดี้ผีกองก้อยครับผม โอ้ FC เพิ่น เอาอีกไหมเอ็ดดี้เอาอีกไหม โอ้ยหาแนวมาห่อ หาแนวมาห่อครับโอ้อันนี้ขนาดมา ที่หลังเลยครับนี่ โอ้มากับเอ็ดดี้วาสนาวาสนาปากด้วยนี่ครับผมขอบคุณ FC ครับผม โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไม่ต้องน้ำผึ้งอ่ะไม่ได้รักกันหวานปานน้ำผึ้งขนาดนั้น
เอาหาถุงมาใส่เฮา หาถุงมาใส่
เหล้าขาวกับเหล้าสีอะ
ใส่อีกเอาใส่อีก พาพี่น้องมารอลงท่านครับผม แต่ว่ามาซา
กันไม่มีใครกินเหล้าสี
เจอแต่โต๊ะครับ พอดีเพิ่นท่านไปเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นท่านไปเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยแจ็คไอ้นี่ดิแจ็ค
นี่ครับ
โค้กอะแจ็คโคลา
วันนี้เราอยู่ที่
คือมาขวดละ270
ศาลเจ้าไก่ต่อบ้านนี่เนาะบ้านเนาะบ้านศาลเจ้า
เจ้าไก่ต่อ
อ๋อวัดศาลเจ้าไก่ต่อครับผม มีแต่คนบอกไทยเบิ่งหมอลำเป็นอยู่สมอ
เอาคณะหมอลำเหรอเนี่ย
หมอลำมันดูยันแจ้งเนี่ยเขาชอบกัน
โอ้อยู่ยันแจ้งแล้วว่าครับพี่น้อง สอดแจ้งมับเลยเนาะมาแรงเนาะ ติดตามอุ้งอิง ครับ
ก็พูดอะไรฟังไม่
มายังอุ้งอิงอ่ะ
อุ้งอิงวันนี้น่าจะมาเร็วอยู่เมื่อวานนี้ติดหลายรายการ มื้อนี้น่าจะได้เซ็กซ่าวครับ ครับ
แล้วลินคนเดียวก็พอแล้วมั้ง
<laughs> ศาลเจ้าไก่ต่องานลอยกระทงเนาะครับเนาะงานลอยกระทง อย่างน้อยทั้งผลเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งทั้งหนุนครับ ไข่ปลานำโชค บ่ เป็นคล้ายๆเซมซี่แหละมั้งพี่น้องน่าจะเป็นคล้ายๆเซมซี แต่ว่าอาจจะเอ๊ะหรือเขาบริการหรอบ่เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง โอ้มันคือหลายแต่ของ ไข่ปลาพา ไข่ปลา พาโชค
รถเขายังไม่ออก
ครับผม
รถเขายังไม่ออกเลยเรามาตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะขวาง
ไปช่วย
เป็น โต๊ะไม้
โอ้รางวัลใหญ่พี่น้องรางวัลใหญ่ อันนี้รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่ โอ้ โอ้
7 วงนะจ๊ะ
รางวัลใหญ่คือทอง
ตู้เย็น
ทองหนักเท่าไหร่
สลึงหนึ่งจ้า
โอ้ เราบอกเรากับอย่างนี้เราบ่อยากออกกล้องพี่น้องเราบอกว่ารางวัลใหญ่ทองครับ ตู้เย็นครับใหญ่สุดคือตู้เย็นนี่ครับ ใหญ่แห้ง โอ้นี่ครับตู้เย็น โอ้นี่ครับโอ้นี่เด้นี่เด้ รางวัลแหวนทองคำหนึ่งวงหชก โก พระเซ็นเตอร์โอ้สนับสนุน มีหอดเงินพี่น้อง รางวัลใหญ่คือตู้เย็นครับ
ไม่เห็น
โอ้ทีวีนะครับ ไฮเออร์32 นิ้วทีวี นี่ก็ใหญ่ครับ อันนี้ก็ใหญ่คือกันครับน่าจะเป็น กล้อง ฉีดยามั้งครับฉีดยาไอ้ศัตรูพืชอย่างนั้นนะครับ พ่นเนาะ อันนี้ตู้ ลำโพง
ผู้ใหญ่ที่ไหนลูก
อันนี้ผู้สาว อันนี้ผู้สาว ครับ ผู้ใดมาเด้อครับโอ้จักรยานก็มีครับโอ้นี่เด้อจักรยาน โอ้หลายแห้งครับพี่น้อง แบบเยอะเลย
ไม่เอาน้ำ
แบบเยอะเลย
ที่ร้านอ่ะ
พัดลมแบบเยอะเลยครับพัดยม จักรยาน
ยุ้ยยังไม่ไป
มีหอดข้าวสารแบบนี้ สนับสนุนครับ พี่น้อง เป็นแต่คนหลาย เป็นแต่คนหลาย รางวัลหลายครับ ถามกันหน้าเพิ่นสิเริ่มจักโมงจักยามนี่
เมียไม่ทำเหมือนปีที่แล้วนะ
อันนี้เขาจะเริ่มกี่โมงครับ
เหมือนเริ่มกี่โมง
6 โมงเย็น
6 โมงเป็นต้นไป
โอ้6 โมงครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะต้องไป
จะได้มาเสี่ยงโชคนำเพิ่นและพี่น้องรางวัลหลายแห่งครับ รางวัลเยอะมาก
มาเชิญชวนมาตักไข่ปลานะคะ
ครับผมมาเด้อ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เก็บยัง
ทอง
เก็บเส้น
ทองทองเก็บ
เก็บตะลึง
โอ้เป็นแหวนใช่ไหมครับ
จ้าเป็นแหวนกับสร้อยนะ
อ๋อ แหวน
แหวนอย่างเดียวนะวันแหวน
แล้วที่เป็นรูปเงินรูปอะไรด้วยเป็นอะไร
ไม่เงินก็เป็นเงินค่ะ
เป็นเงินใช่ไหมฮะเงิน500ตู้เย็นสองเครื่อง
จ้า
หรือจะยังจะตามมาอีกอยู่
ตู้เย็นหนึ่งสองสาม ตู้เย็นสี่ป่ะ
โอ้ข้างล่างก็มีอีกนู่นโอ้กล่องมัน
มีพัดลมนี่หนู
ยังมีมาเรื่อยๆ
ยังมีมาเรื่อย
เดี๋ยวจะมีของรางวัลใหญ่มาแล้วค่ะ
ๆโอ้ของรางวัลใหญ่รถเก๋ง <laughs> รถเก๋งหรือรถปิกอัพ
แล้วรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> ไม่งั้นก็เอารถทัวร์สาวน้อย มาเด้อพี่น้อง วัดศาลเจ้าไก่ต่อใช่ไหมฮะ
<laughs> อ่ะเราสั่งเจ้าไก่ต่อ
ครับวัดศาลเจ้าไก่ต่อครับผม
อ้าวหกหมดแล้วค่ะไม่ทานก่อน
หมดแล้วครับ ลูกชิ้นครับผม
กินก่อนอร่อยนะเจ้านะ
ลูกชิ้นครับ
มันไม่มีหมูไม่มีแป้งลองกินไปแล้วเมื่อกี้
ครับ ครับผม
เดี๋ยวของรางวัลใหญ่เข้ามาอีกก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้
เป็นของที่เขาสนับสนุนมา
ค่ะของที่สนับสนุน
อ๋อ
ร้านค้าที่เขาให้ที่เราไปขายค่ะสปอนเซอร์
ร้านค้าเนาะ แล้ว กี่บาทฮะหมายถึงว่าต่อไข่หนึ่งลูก
ไข่หนึ่งลูกใบละ20
20
บาท
ใบละ20 บาทอ๋อครับ ต้องเรียกเป็นหนึ่งฟองเนาะ
ค่ะหนึ่งฟอง
เออหนึ่งลูก ฟังแล้วมันทะแม่งทะแม่ง
ค่ะหนึ่งฟองเรียกไข่หนึ่งฟอง
ครับผม
ตั้งแต่6 โมงเย็นนะคะ
6 โมงเย็นครับโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผมช่องป๋าโก้กับพาลุยครับ คลิปนี้ก็ คือสิฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องครับพามาเบิ่ง ไอ้ ไข่ปลาพาโชค แล้วก็เข้ามาเบิ่งโรงทานครับ เนาะ ขอบคุณทุกการติดตามครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official สำบายดีครับ
นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละ